สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสรา พันธ์อิน รหัส 1165104015-0 นะคะ จะมาอธิบายข้อสอบกลางภาคของ OOSE นะคะ ซึ่งโจทย์ก็คือว่าให้ใส่สกุลเงิน TH บาท แล้วก็สกุลบิตคอยน์เพิ่มเข้าไปนะคะ โดยตอนกำหนดระบบก็คือต้องกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็สามารถตรวจสอบยอดเงินได้ แล้วก็ฝากและถอนเงินเป็นสกุลเงินสองอันนั้นได้นะคะ ตามอัตราแลกเปลี่ยน โดย use case diagram นะคะ ก็จะมีดังภาพนะคะ ก็คือ user สามารถเช็คตรวจสอบยอดเงินทั้งสองหน่วยได้นะคะ ในโปรแกรมที่เขียน แล้วก็ตัวการถอนเงินฝากเงินต้องเลือกสกุลเงินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เป็น extend ทั้งสองตัว แล้วก็ตัว transfer นะคะ สามารถtransfer ได้แค่ TH บาทนะคะ เพราะไม่ได้เขียนเพิ่ม แล้วก็โดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ต้องทำการล็อกอินก่อน โดยการล็อกอินก็คือต้องใส่ ID กับ Password ให้ตรงกันนะคะ ถึงจะเข้าไปในส่วนของระบบแต่ละคนได้นะคะ ส่วน Manager ก็คือสามารถสร้างบัญชีผู้ใช้ User ได้นะคะ แล้วก็คือเป็นเช็คว่า User มีใครบ้างนะคะ Manager สามารถทำส่วนนี้ได้นะคะ ในส่วนต่อไปของ Class Diagram นะคะ โดยคลาสทั้งหมดจะมี 5 อันนะคะ ก็โดย main หลักก็คือ Bank Engineer นะคะ จะมี Attribute อยู่4ตัวคือ Scanner Array List Account แล้วก็ตัว Rate อัตราแลกเปลี่ยนของ BTC นะคะ เป็น Double แล้วก็ตัว Method ใน Bank Engineer ก็คือ Main อยู่แล้ว แล้วก็มีฟังก์ชันกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่จะเรียกใช้ก่อนการสร้าง Manager นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือการสร้าง Manager มีการล็อกอิน แล้วก็มีตัวเมนูของ User นะคะ ที่จะเรียกใช้ใน main หลัก โดยส่วนที่เกี่ยวข้องกับ main หลัก ก็ยังมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ก็คือตัว Manager แล้วก็ตัว Account นะคะ โดยตัว Manager และตัว Account นั้นมาทำการสืบทอดมาจาก Class Person ที่มี Person ID เป็นตัวแปร string มี name แล้วก็คือ string แล้วก็ มีเพศแล้วก็ เป็น string นะคะ โดยที่ constructor ก็ จะมี 3 ตัวคือ person ID มี name แล้วก็มีเพศ แล้วก็ get แต่ละ ตัวเข้าไปนะคะ ก็คือเป็นคลาสแม่ของทั้งสอง แล้วก็ต่อมาที่ class manager นะคะ สืบทอดมาจากคลาสแม่ก็จะมีทั้ง 3 ตัวข้างบน แล้วก็มีเพิ่มมาก็คือเป็น password ตัวแปร string นะคะ โดย สร้าง constructor ก็จะมี account ID มี name แล้วก็มี gender แล้วก็ password นะคะ โดย account ID ก็ใช้อันเดียวกันกับ person ID นะคะ เป็น รหัสประจำตัวนะคะ แล้วก็มี method create manager ซึ่งเป็น static เหมือนด้านบน เพราะว่า manager คือเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็จะสร้างไปเพียงครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าในโจทย์ก็คือบังคับให้มี manager อยู่คนเดียว แล้วก็มี method login ของ manager เป็นตัวแปรประเภท boolean นะคะ ที่เปรียบเทียบ ตัวรหัสผ่านกับในตัว array list นะคะ เป็นจริงหรือ false จริงหรือเท็จนะคะ ต่อไปมีโชว์เมนูของ Manager นะคะ ซึ่งเมนูที่กล่าวไปก็คือจะมี การ สร้าง Account ใหม่กับการสร้าง เอ้ย การ ตรวจสอบว่า ใน Array List นั้นมีผู้ใช้ใดบ้างนะคะ โชว์เมนูก็คือรับ การ กรอกค่าเข้ามา แล้วก็มีการรับค่า Array List ของ Account แล้วก็รับจำนวนอัตราการแลกเปลี่ยนมาด้วยนะคะ ซึ่งจะเอาไปใช้ต่อ แล้วก็ method create account ก็คือจะเป็น private นะคะ เพราะว่า manager สามารถทำได้เท่านั้น ไม่สามารถทำตรงจาก account ได้นะคะ ก็จะรับค่า scanner มาเหมือนเดิม มีค่า array list ของ account ก็ view account ก็ จำเพาะของ manager ก็เป็น private เหมือนกันนะคะ ก็จะดู รับค่าจาก account แล้วก็รับค่า อัตราการแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะคะ ต่อไปในส่วนของ account นะคะ account เป็นส่วนของ ผู้ใช้นะคะ ก็จะมี password เหมือนกัน แต่ว่าที่เพิ่มมันก็จะมีสกุลเงินไทยกับ Bitcoin นะคะ เป็นตัวแปรชนิด double เหมือนกัน ต่อไปนะคะ มี constructor constructor ก็จะเป็น account ID name gender password แล้วก็ double initial ไทยบาทนะคะ ก็คือ initial กำหนดจาก manager ตอนสร้าง account นะคะ โดย initial นี่คือ เป็น สกุลเงินที่ อยู่ในโจทย์ข้อก่อนนะคะ แต่ว่าคือเราเอามาเท่ากับไทยบาทที่หลังเมื่อกำหนดไว้นะคะ โดยที่ตอนแรกนะคะมัน ตอนที่Manager กำหนดจำนวนเงินนะคะ ก็จะ กำหนดเป็นไทยบาทก่อนนะคะ แล้วก็จะไม่มีบิตคอยน์นะคะ ก็คือให้บิตคอยน์เป็น ตัวทางเลือกของ User ที่จะแลกหรือไม่แลกนะคะ แล้วก็ล็อกอินมีล็อกอินเหมือนกันเป็น boolean ก็มีเช็ค password ของ Account นะคะ แล้วก็มี Display Balance ก็คือแสดงจำนวนเงิน แล้วก็แสดงอัตราการแลกเปลี่ยนในจำนวนเงินนั้นๆด้วยนะคะ ก็มีการฝากเงิน แล้วก็มีฝากเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็เข้าไปเหมือนกัน ซึ่งในการฝากเงินก็คือ จะเพิ่มการแลกเปลี่ยน จาก เงินไทยเป็นบิตคอยน์แล้วก็บิตคอยน์กลับเป็นเงินไทยนะคะ ส่วนการถอนเงินนะคะ ก็เลือกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีแค่2อย่างก็คือ เลือกถอนเงินไทยหรือว่าถอนบิตคอยน์ออกมา ก็ตัวการโอนเงินไปให้คนอื่นนะคะ ก็จะมี เป้า account เป้าหมายนะคะ ต้องมีในระบบเท่านั้น แล้วก็มีจำนวน นะคะ เลือก แต่ว่าไม่สามารถเลือกได้นะคะ โอนได้เฉพาะเงินไทยเท่านั้น เพราะว่าในโจทย์ไม่ได้กล่าวไว้ ก็โดยตัว Account นะคะ เป็นการ implement มาจาก ATM Action ที่มี 5 อย่างก็คือการ เช็ครหัสผ่าน การแสดง ค่าเงิน การ ฝากเงิน การถอนเงิน แล้วก็การโอนเงินนะคะ มาจาก ATM Action ภาพรวมเป็นดังนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็น Sequence diagram ของการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน เงินไทยแล้วก็ Bitcoin นะคะ โดยตอนแรกค่ะ Manager ยังไม่ได้สร้างบัญชีขึ้นมา แต่เขาเป็นคนจัดการเรียกฟังก์ชัน Setup อัตราแลกเปลี่ยนเงินจาก ฟังก์ชัน main นะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน main ก็คือ จะส่งการระบุจำนวนBitcoin rate มาให้ Manager ได้ทำการกรอกข้อมูลลงไปนะคะ โดย ข้อมูลที่ส่งกลับไปก็คือเป็น อัตราการแลกเปลี่ยนหรือ Bitcoin rate นะคะ โดยที่ตัวแปรนี้เป็นตัวแปรประเภท double แล้วก็เมื่อ main รับค่าเรียบร้อยก็ ส่ง ว่ากรอกสำเร็จแล้วเขา กลับมาให้ Manager ก็คือการกำหนดอัตราก็สำเร็จ ก่อนที่จะสร้างบัญชี Manager นะคะ ต่อไปนะคะการตรวจสอบยอดเงิน บาทหรือว่า BTC นะคะ แต่ว่าคือที่เขียนไปคือ เมื่อตรวจสอบครั้งเดียวก็คือตรวจสอบ ได้2 สกุลเงินพร้อมกันเลยนะคะ ขึ้นพร้อมกันเลย โดยที่ user ต้องทำการ ล็อกอินเข้ามาก่อนนะคะ โดยถ้าล็อกอินก็คือเรียก main ก็คือแสดง method login แล้วก็ user ก็กรอก account ID password ลงไป แล้วก็ตรวจสอบ account password จาก array list ใน account นะคะ มีกรณีสำเร็จนะคะ กรณีสำเร็จก็คือ ตัว main จะส่ง method account มานะคะ ให้เราทำการกรอกค่าจากแป้นพิมพ์เป็น choice ที่1นะคะ ก็คือ choice ที่1คือการตรวจสอบยอดเงิน แล้วก็ตัว main จะเรียก method display balance มาจาก account โดย account ก็จะคืนค่าเงินไทยบาทกับบิตคอยน์ที่เรามีในบัญชีออกมานะคะ แล้วก็แสดงค่า แล้วก็อันนี้คือเป็นกรณีที่ล็อกอินไม่สำเร็จก็เราไม่สามารถเข้าใหม่ได้นะคะ ให้เราทำการล็อกอินใหม่อีกรอบหนึ่ง อันสุดท้ายนะคะเป็นการถอนเงินสกุลเงินไทยหรือว่าบิตคอยน์นะคะ โดยเราก็ต้องล็อกอินเข้ามาก่อนเหมือนเดิมก็คือถ้าล็อกอินเหมือนข้อที่แล้วนะคะ เป็นการเรียก method login มา แล้วก็เรากรอกเข้าไปแล้วก็ตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าตรวจสอบไม่สำเร็จนะคะ ก็จะคืนค่า false มาแล้วให้เราล็อกอินใหม่ ต่อไปนะคะเมื่อเข้ามาสำเร็จนะคะ โดยใน main ก็จะส่ง method ATM เมนูมาเหมือนเดิมนะคะ โดยตัวเลือกการถอนเงินก็คือเป็นตัวเลือก choice ที่2นะคะ โดยให้เรากรอก choice ที่2เข้าไป แล้วก็ตัว main ก็จะเรียกฟังก์ชันให้เรียก method การถอนเงิน ก็คือเราต้องทำการกรอกตัวเลขนะคะ รับค่าการกรอกตัวเลขแล้วก็รับค่าอัตราการแลกเปลี่ยนเข้าไปในฟังก์ชัน account โดย object account นะคะ แล้วก็โดย object account ก็จะคืนค่า choice ระหว่างไทยบาทกับ Bitcoin เข้าไปให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ตัว main นั้นจะร้องขอให้กรอก choice 1หรือ2ค่ะ โดยในกรณีการถอนเงินนะคะ มันจะมีเงินไม่เพียงพอกับเงินเพียงพอนะคะ โดยเราจะมาที่เงินไม่เพียงพอก่อน การที่เงินไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเลือกสกุลเงินไทยบาท ก็คือ choice ที่1ของไทยบาทนะคะ แล้วก็ตัวโปรแกรมตัว main ก็จะไปร้องขอการตรวจสอบยอดเงินว่ามากกว่าที่มีหรือไม่นะคะ จาก object account นะคะ ถ้ามันมากกว่าก็คือกรณีที่เงินมันไม่พอแล้วก็ return false ออกมาแล้วก็แสดงข้อผิดพลาดนะคะ โดย BTC มันก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกันแต่ว่าคือ BTC มันเป็น choice 2ก็ทำนองเดียวกันกับด้านบนของเงินไทยนะคะ ก็แสดงเงินผิดพลาดเหมือนกัน แล้วกรณีที่เงินเพียงพอนะคะ เมื่อเงิน เพียงพอก็คือ สกุลเงินไทยเป็น choice ที่1ก็คือหัก เงินไทยออกจากจำนวนเดิมเลยนะคะ จำนวน amount ที่กรอกเข้าไปก็คือ สมมุติว่ากรอกไป 10,000 แล้วก็เราถอนไป 2,500 ก็ เอา ตัว 10,000 ลบ 2,500 ก็จะเหลือ 7,500 นะคะ ก็ return จำนวนเงินใหม่มา แล้วก็แสดงจำนวนเงินที่เหลืออยู่นะคะ ในทำนองเดียวกันของ Bitcoin ก็เหมือนกันนะคะ แต่แค่เป็น ตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ เป็นภาพรวมนะคะ เยอะ พอสมควรค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ตัว ให้อธิบาย Source code นะคะ ก็คือการกำหนด rate อย่างแรกก็คือ ส่วนการกำหนด rate โดย ถ้ามา ที่ ตัว ฟังก์ชัน main นะคะ ก็คือ ไม่ใช่ฟังก์ชัน main ตัว multiply main หลักนะคะ โดยการกำหนดค่าเงินจากโจทย์ก็คือว่าต้องกำหนดก่อน การสร้าง manager นะคะ ก็ตัว main ก็จะเรียก method setup exchange rate นะคะ ก็คือการกำหนดอัตราค่าเงินก่อนนะคะ โดยที่เรียก method นี้นะคะ โดย method นี้ก็คือให้ กรอกจำนวนBitcoin rate ก็คือในวงเล็บว่าเป็น หน่วยเงินไทย ไป BTC นะคะ ก็กรอกเข้าไปนะคะ เป็น สมมติว่ากรอก 16,000 นะคะ ก็จะรับ สแกนเนอร์จะรับค่าเข้ามาค่ะ พอรับค่าเข้ามาปุ๊บก็เอา ค่านั้นใส่ไปในตัวแปร BTC rate นะคะ แล้วก็พอเมื่อใส่สำเร็จปุ๊บ ระบบก็จะบอกว่า เซต อัตราการแลกเปลี่ยน 1 BTC เท่ากับ ที่เรากรอกเข้าไปนะคะ บาท ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจสอบยอดเงินนะคะ เนี่ยก็จะอยู่ใน Account นะคะ Display Balance จะแสดง เงิน 2 หน่วยนะคะ ไม่2หน่วย 2 สกุลเงินพร้อมกันนะคะ แล้วก็ตัวแปรก็คือประกาศตัวส่วนหัวของ Account คือไทยบาท กับ Bitcoin แล้วก็ตัว Display Balance นะคะก็จะรับอัตราการแลกเปลี่ยนมาแสดงด้วยนะคะ ก็จะแสดงค่าเงินไทยบาท เงิน Bitcoin แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนไปพร้อมกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการถอนเงินนะคะ อันนี้การฝากเงินก็คือใส่ไปเพิ่มนะคะ ก็เป็น แลกเปลี่ยน มี การฝากเงินเป็นไทยบาทเฉยๆ มีการฝากเงินเป็นบิตคอยน์เฉยๆ มี การ แลกเปลี่ยนเงินในบัญชีตัวเองนะคะ อย่างเช่น อยากแลกบิตคอยน์เป็น เงินไทยนะคะ กับ แลกเงินไทยเป็นบิตคอยน์แต่ว่าในส่วนนี้คือต้อง มีเงินบัญชีในตัวเองเพียงพอนะคะ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกลับไปกลับมานะคะ อันนี้นะคะการถอนเงินนะคะ ก็คือต้องเลือก สกุลเงินที่จะถอนออกมานะคะ ก็คือ เป็นเงินไทย เป็นตัวเลือกที่1 เป็นบิตคอยน์เป็นตัวเลือกที่2 ก็คือเลือกเข้ามานะคะ ตามที่บอกไปแล้วก็คือถ้ากรณีถอนเงิน ไม่สำเร็จนะคะ ก็คือไอ้จำนวนที่กรอกนี้มีค่ามากกว่า เงินที่มีอยู่ในบัญชีก็ไม่สามารถกรอกได้ ตัวนี้ก็เช่นกันนะบิตคอยน์ แต่ว่าถ้ามีพอก็คือ ก็จะหัก เอาจำนวนนี้ไปหักกับเงินที่มีนะคะ แล้วก็ return ค่าเงินใหม่ให้กับเรานะคะ ทำนองเดียวกันก็บิตคอยน์ก็ทำนองเดียวกันนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็คือการ สาธิตนะคะ สาธิตการทำงานโปรแกรมในอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ตรวจสอบเงินแล้วก็การถอนเงิน เริ่มเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อสาธิตนะคะก็ จะเริ่มจากการ กำหนด ค่าเงินนะคะ เนี่ยค่ะการ please enter Bitcoin rate นะคะ ถ้าสมมุติว่า กำหนดเป็น 16,000 บาทนะคะ เมื่อกำหนดแล้วก็คือ 1 BTC เท่ากับ 16,000 บาท แล้วก็สร้าง Manager ขึ้นมา 1 คนนะคะ Manager สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการ สร้าง Account นะคะ โดยสร้าง Account 2 Account นะคะ ใส่จำนวนเงินไม่เกิน1 ล้านบาทตามโจทย์นะคะ ใส่ไป 90,000 ไปที่ที่2ใส่ไป 700,000 นะคะ แต่ว่าการเขียนโค้ดก็คือเขียนป้องกันไว้เรียบร้อยนะคะ แต่มีแสดงกรณีที่สำเร็จเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ สามารถดู Account ได้ มี2 Account แสดงจำนวนเงิน2สกุล แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนทั้ง2บัญชีนะคะ ไปนะคะ การออกจากระบบ ก็จะไปเข้าสู่ ระบบของ User นะคะ เมื่อเข้าสำเร็จก็จะมีเมนู Service ตามนี้นะคะ โอเคนะคะ การตรวจสอบยอดเงินนะคะ เป็นตัวเลือกที่1กรอกเข้าไป ก็ จำนวนเงินก็จะมี อยู่ 90,000 บาท เซตเอาไว้ที่ 90,000 นะคะ จากตอนแรก ในการกำหนดของ Manager นะคะกำหนด 90,000 บาท ก็จะเข้าเป็น เงินหน่วยสกุลเงินไทยเท่านั้นนะคะ บิตคอยน์ไม่มี แล้วก็ แสดงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ใช้ ตัว เมธอดเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ การ ถอนเงินนะคะ ถอนเงินสมมุติว่าใช้ จะถอนเงินสกุล บิตคอยน์นะคะ สามารถกรอกได้นะคะแต่ว่าเมื่อกรอกไปแล้วก็ ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า ในสกุลเงินบิตคอยน์ไม่มีเงินนะ ถอนนะคะ ทางการถอน เงินหน่วยไทยบาท มีอยู่ 90,000 เมื่อกี้นะคะ ถอนไป 20,000 ก็จะเหลือ 70,000 นะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันพิเศษนะคะ คือการ แลกเปลี่ยนเงินนะ แลกเปลี่ยนเงินสมมติว่าก็คือ ไม่ได้ ฝากเงินสกุลไทยบาทหรือบิตคอยน์นะคะ จะเป็นการ สมมติการแลกเปลี่ยนเงินไทยเป็น BTC นะคะ เลือกช้อยที่4 ก็คือแลกไป 20,000 นะคะ ก็จะเหลือเงินก็จะเหลือ 50,000 แล้วบิตคอยน์ก็จะมีสูตรนะคะ ได้ 1.25 บิตคอยน์ นะคะ โดยคำสูตรคำนวณก็คือ ที่ 4 นะคะ ก็คือ จำนวน เงินที่กรอกไปหารอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ เงินที่กรอกไปก็คือเงินไทยที่กรอกมา 20,000 หาร ก็คือเงิน 20,000 นะคะ หาร 16,000 นะ ก็จะได้เท่ากับ 1.25 นะคะ ตามสูตรคำนวณนะคะ ต่อไปถ้าแลกกลับ สมมติว่า แลกกลับนะคะ ก็เป็น BTC to THB นะ เท่ากับแลกกับ 0.25 นะคะ ก็คือแลกกลับมา 4,000 บาท ก็เป็นจำนวนคูณกับอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือ 0.25 คูณกับ 16,000 ก็เป็น 4,000 นะ ต่อไปนะเป็นการแลกเปลี่ยน ก็คือ ช้อยที่ 4 นะคะ ถ้าสมมุติว่ากรอก Account ที่ไม่มีนะคะ แต่ว่า สามารถกรอกได้นะ แต่ว่ามันจะ หาเป้าหมายไม่เจอนะ ต้อง มีเป้าหมายเท่านั้นนะ แล้วก็ออกจากระบบค่ะ แล้วก็ ข้อสอบกลางภาคก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ